สวัสดีครับเที่ยง 44 นาทีนะครับเข้าสู่จอโลกเศรษฐกิจกับผมบัญชาชุมชัยเวชในเที่ยงวันทันเหตุการณ์นะครับข่าวสุดท้ายเมื่อสักครู่เตือนกันนะครับไปฮ่องกงระวังแบงก์ดอลลาร์ฮ่องกงปลอม100ดอลลาร์ฮ่องกงนะครับดูหุ้นไทยกันเลยครับนี่คืออานิสงส์จากเมื่อคืนที่ผ่านมาดัชนีหุ้นดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐที่สุดก็ทำสถิติเป็นประวัติศาสตร์เป็นผลสำเร็จปิดเหนือ 20,000 จุดและนั่นก็ทำให้หุ้นเอเชียเช้าวันนี้ได้ปัจจัยบวกส่งหุ้นทั้งเอเชียขึ้นยกแผงนะครับหุ้นไทยก็เกาะกระแสเหมือนกันนะครับครึ่งวันนั้นปรับเพิ่มขึ้นเฉียด 12 จุดครับและปิดที่ 1,596 จุดนี่ขยับเข้าใกล้ 1,600 จุดแล้วนะฮะด้วยมูลค่าการซื้อขายสุทธิเฉพาะครึ่งวันนี้ 33,000 กว่าล้านถือว่าคึกคักเต็มที่ครับ5อันดับแรกของมูลค่าการซื้อขายสูงสุดหุ้นไทยทุกกลุ่มเขียวยกแผงกันจริงๆนะครับเริ่มกันที่อันดับที่1หุ้นอย่าง AOT ท่าอากาศยานไทยในกลุ่มท่องเที่ยวขึ้นไปถึง12 บาทครับปิดเหนือ 410 ทันทีนะครับอันดับที่ 2 เป็นกลุ่มปตท.ในกลุ่มของพลังงานก็ปรากฏว่าอานิสงส์จากดาวโจนส์ 20,000 จุดก็ส่งให้หุ้นปตท.ขึ้น 8 บาทปิดครึ่งวัน 418 บาทครับในขณะที่ CPO กลุ่มค้าปลีกนะครับขึ้น2.50 บาทครับและปิดเหนือ 61 บาทเป็นผลสำเร็จด้วยราคา 61 บาท 25 สตางค์นะครับสื่อสารก็ไม่เว้นนะฮะ Advance AIS อันดับที่ 5 ในครึ่งวัน 162.50 บาทก็ปรับเพิ่มขึ้น 1 บาทครับแต่ว่าสวนทางกับราคาทองคำซึ่งทองคำในตลาดบ้านเรานั้นประกาศโดยสมาคมค้าทองคำลง 2 รอบบาทละ 150 บาทครับชุดราคาทองคำแท่งตก 19,900 และขายออกอยู่ที่ 20,000 ถ้วนๆซึ่งนั่นเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยจะสู้ดีนักกับราคาทองคำในตลาดโลกก็จริงนะครับแต่ว่าพอใกล้เทศกาลของตรุษจีนนั้นปรากฏว่าทองคำตามถนนเยาวราชซึ่งเป็นถนนสายทองคำในกรุงเทพและก็ประเทศไทยกับมีสัญญาณของการซื้อทองคำอยู่ในระดับหนึ่งที่ถือว่าถ้าเทียบกับปลายปีที่แล้วก็อาจจะคึกคักระดับหนึ่งเท่านั้นเองนะครับโดยคุณเจติตั้งสิทธิภักดีนายกสมาคมค้าทองคำบอกว่าการซื้อขายทองคำน่าจะคึกคักมากขึ้นในช่วงวันที่ 28 กุมภาพันธ์หลังคนไทยเชื้อสายจีนได้รับแจกอั่งเปานะครับขอไปนะ 28 มกราคมนะครับและดูจากบรรยากาศการจับจ่ายช่วง 2-3 วันนี้ก็มีประชาชนไปซื้อของเซ่นไหว้เพิ่มมากขึ้นประกอบกับราคาทองคำช่วงตรุษจีนก็ไม่สูงมากเมื่อเทียบกับในช่วงของที่ผ่านมานะครับและที่สำคัญตอนนี้คนไทยนิยมซื้อทองรูปพรรณมากขึ้นเทศกาลตรุษจีนปีนี้ร้านค้าทองก็จะผลิตทองคำออกมาในหลากหลายรูปแบบและหลายขนาดเช่น1สลึงมีการทำจี้เลเซอร์ทองคำด้วยนะครับเนื่องจากประชาชนนั้นชอบหลากหลายดีไซน์ของทองในยุคใหม่ๆขณะที่คุณธนรัตน์ พสวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัทฮั่วเซ่งเฮงนะครับบอกว่าบรรยากาศการซื้อขายทองคำช่วงตรุษจีนก็ยังคงคึกคักแต่ว่าเบาบางลงเมื่อเทียบกับช่วงปลายปีที่แล้วเพราะคาดการณ์ว่าหลังช่วงเทศกาลตรุษจีนจะมีการเทขายทองคำเพื่อทำกำไรเพราะว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยนะครับราคาทองคำช่วงนั้นร่วงลงถึง 12.5% และในปีนี้ตรุษจีนก็มาเร็วกว่าหลายปีครับคือมาถึงช่วงปลายมกราคมราคาทองคำเองก็เลยมีแรงซื้อเข้ามานะครับขณะที่ตลาดทองคำเองนี่นะครับก็ได้ปรับขึ้นตามทิศทางการที่จะขึ้นดอกเบี้ยระยะสั้นของอเมริกาไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะดูเฉพาะช่วงต้นปีจนถึงวันนี้นะฮะก็เกือบ1 เดือนเนี่ยราคาทองคำในประเทศปรับขึ้นแล้ว 5% นะครับเมื่อเทียบกับช่วงต้นปี 2560 ก็คาดการณ์ว่าตลาดทองคำโลกนะครับจะอยู่ที่ 1,130 ถึง 335 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทยนะครับทองคำก็จะอยู่ที่ประมาณบาทละ 19,200 ถึง 22,000 บาทครับ